นี่เจ้าไก่นักเลงเจอกับเจ้าไก่ซามูไรความชั่วร้าย เป็นตัวที่มีฝีมือทั้งคู่จ้าโอ้ยนักเลงประทะเจ้าสาว อย่าทำร้ายกันเลยเพื่อน อย่าเตะเจ้าสาวสลบหรือเปล่าโอ้ยเจอคนไทยครับผม มาไก่นักเลงปะทะโอ้โหซุปเปอร์ไซย่าคนไทย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ 26 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้เห็นพลังเคียวยมทูตสุดโหดไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เหมือนจะเก่งกาจกว่าเจ้าไก่ซามูไรซะอีกนะ ตอนนี้ก็เป็นตัวที่เก่งที่สุดของทีมเราเลยก็ว่าได้สำหรับในตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเก็บเงินแล้วก็เก็บเลเวลนะครับผมแม่ไปจนถึงด่านประมาณ 600 กว่าแล้วนะ ค่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆ ใกล้จะปลดล็อกเจ้าไก่ฟีนิกซ์เข้าไปทุกทีสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาอัปเกรดพวกไก่ที่เราไม่ค่อยได้ลองเล่นกันดูนะเผื่อเพื่อนๆแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเก็บเงิน จะได้รู้ว่าตัวที่พี่อัปเกรดในวันนี้จะพอสู้ได้หรือเปล่านะ นั่นก็คือเจ้าไก่นักเลงนั่นเองนะครับผมแม่นักเลงสุดห้าวหาญเป็นตัวที่โอ้โหเรียกได้ว่าหน้าตานี่เอาเรื่องจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังของเจ้าตัวนี้จะเก่งกาจขนาดไหนกันเถอะอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหอยู่ใกล้ๆกับเจ้าไก่ยมทูตเลยนะ ใช้เงินในการอัปเกรดเลเวล1ประมาณ 300,000 ไก่นักเลงสุดโหด แม่คาบไม้จิ้มฟันทำเท่ซะด้วยนะสำหรับเจ้านี่รู้สึกว่าจะมีอัตราการคิที่ 80% ก็ถือว่าสูงพอใช้ได้ HP 4,000 Defense 700 Attack 726 ถ้าเทียบกับเจ้าบอลจริงนี่ เจ้านี่จะ Attack น้อยกว่านะ อัตราการคิเจ้าบอลจริงก็ 90% แต่ว่าเจ้านี่จะมีร่างกายที่ถึกกว่าเจ้าบอลจริงนิดหนึ่ง นี่ Defense 700 อันนี้ Defense 520 เอาเป็นว่าอัปเกรดเจ้าไก่นักเลงไปสู้กันก่อนนะเพื่อนนี่เลเวล2ไก่นักเลงสุดโหด โอ้โห ตอนนี้ออร่าไม่ค่อยเห็น ไปสู้ที่ไหนกันดีเอ่ย นี่ริมถนนละกัน โอ้โห นักเลงข้างถนน อัปเกรดกันต่อละกันนะ เออใช่ ดูเงินสิ ตอนนี้มีประมาณ 3,700 กว่าล้าน โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันว่าเงินของเราจะเหลือเท่าไหร่นะ พออัปเกรดเจ้านี่จนเต็ม ตอนนี้ก็ขอทำการอัปเกรดให้เป็นเลเวล 10 ก่อน แล้วค่อยไปใช้ต่อสู้ ไปเพื่อน 600,000 กว่า โอ้โห ใช้เงินแบบโคตรน้อยตอนนี้ นี่ออร่าเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ โอ้โหเลเวล 3 ปุ๊บ เริ่มจะใช้เป็น 1 ล้านกันแล้วนะเอ้ย นิดนึง แม่เก็บตังค์มาเยอะจะไปกลัวอะไรล่ะจริงไหม ตอนนี้ก็ โอ้โห ออร่าม่วงๆ อัปเกรดเขียวเข้ม เลเวล 7 ก็ใช้เงินไปประมาณน่าจะ 20 ล้านนะ อัปเกรดกันต่อละกัน อย่าไปคิดอะไรมากเลย ตอนนี้ก็เลเวล 10 3 ล้านนะผม นี่จัดไปเลยเพื่อน โอ้โห HP ขึ้นหลักแสน นี่ออร่าแบบว่าเหมาะกับการต่อสู้ขั้นต้น แค่เห็นหน้าเจ้านี่ก็โอ้โหคู่ต่อสู้นี่อาจจะเกิดความเกรงกลัว นักเลงตัวใหญ่ขนาดนี้ ไปเลยเพื่อนต่อสู้กันหน่อย ใช้เงิน 2 ล้านเดิมพัน 60% นี่เจ้าไก่นักเลงอุ้ยเฮ้ยโอ้โหเลือดมันยังไม่ปรับมาเจอกับโอ้ยไก่พิการโอ้โหนักเลงกระทืบตัวพิการโอ้โหตีไม่เข้าเฮ้ยปรับให้เป็นตัวปกติก่อนเพื่อนไม่โอ้โหเลือด800,000ขอใช้เจ้ายมทูตกำจัดมันทิ้งก่อนมาและจ้ายมทูตโอ้โหลำบากเจ้านี่สังหารมันโจเรียบร้อยเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้กลับมาเป็นเจ้านักเลงอีกรอบหนึ่งแม่เจอคู่ต่อสู้ธรรมดากันแล้วนะนี่เจ้าไก่นักเลงเจอกับโอ้โหเจ้าคอเขียวแม่เป็นตัวที่อยากจะวัดฝีมือจริงๆเลยนะไปเพื่อนมาปะทะกันอย่านักเลงปะทะคอเขียวอุ้ยตีก่อนเฮ้ยตีแบบว่าไม่ค่อยแรงมากเดี๋ยวผมโอ้โหโคตรอึดอุ้ยใช้ได้นะเนี่ยร่างกายนี่อุ้ยถึกทนมากระทืบเจ้าโอ้โหคอเขียวเรียบร้อยอัปเกรดกันต่อละกันไป3ล้านกว่า เลือดประมาณโอ้200,000ใช้ได้นะเนี่ยออร่ายังเหมือนเดิม งั้นก็อัปเกรดต่อเนื่องไปก่อนปั๊บปั๊บปั๊บเอาละอู้ออร่าเริ่มเป็นสีทองแล้วเพื่อนคราวนี้เอาไปสู้ตอนที่เลเวล15แล้วกันนะก็ยังมีแบบว่า 3,735 ล้านยังลดไปไม่ค่อยเยอะอัปเกรดต่อเพื่อน HP นี่ขึ้นหลัก 300,000 แม่เป็นตัวแบบว่าใช้เริ่มต้นต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมนี่13ดูสิเลือด 500,000 แล้วเพื่อน Attack อาจจะน้อยนิดหนึ่ง อุตส่าห์เป็นถึงนักเลงนายนี่ไปเน้นความถึกทนเอานะมาให้เป็นออร่าแบบทองทองเพื่อนนุ้ยใช้ได้เลเวล14เลือด 700,000เฮ้ยเลเวล15ผ่านไป HP ขึ้นหลักล้านแล้วเพื่อนโอ้โหแต่ว่า Attack 200,000 <laughs> Defense ก็ 200,000 นายนี่เน้นโอ้โห HP อย่างเดียวล่ะเอาละเลเวล15ออร่าทองสู้กันหน่อยสินี่โอกาสชนะเป็น 64% เจ้าไก่นักเลงมาเฟียเจอกับโอ้โห ไก่ขนสิงโตเจ้านี่ก็บอกเลยว่ามีความแบบตัวใหญ่เหมือนกันนะโอ้ยต้องวัดกันหน่อยเพื่อน โอ้ยบินสูงกว่าแล้วล่ะ <laughs> เตะเข้าไปอุ้ยเหมือนก็เตะแรงเอาเรื่องเฮ้ยอย่าไปยอมมันโอ้โหนั่นแหละเฮ้ยคิดหน่อยเพื่อน 80% นะอย่าเอ้ย200,000 กว่าแม่น่าจะสูสีกับเจ้าโอ้โห ไก่สิงโตแต่ก็ยังเหนือกว่า ยอดเยี่ยมอัปเกรดกันต่อ5ล้านครับผมโอ้โหดูเงินลดลงมานิดหนึ่งจะบอกว่ายิ่งเราแบบว่าเก็บเลเวลจนเลเวลสูงๆนี่เราก็จะได้เงินจากการที่เรา level up ค่อนข้างจะเยอะเลยนะปรับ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 นี่ออร่าแดงครับผมโอ้โห ให้เป็นเลเวล18 ก่อน แล้วค่อยไปใช้ต่อสู้ ปั๊บปั๊บปั๊บปราบนี้เลเวล18อู้เลือด3ล้าน9อู้ดูเงินสิ ตอนนี้เหลือ 3,634 ล้านเฮ้ย หลังๆนี่ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ การอัปเกรด HP หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอ้ล้านกว่าชิวๆ นี่มาหนักที่ defense ครั้งละประมาณโอ้ย4ล้านกว่า ไก่นักเลงออร่าแดงโอ้ดูเก๋าโคตรๆแม่นักเลงข้างถนน ไก่นักเลงข้างถนน เจอกับเจ้าไก่หมอผีโอ้โหกระทืบเจ้าหมอผีให้จมดินไปโจโอ้โหเป็นไงเฮ้อโอ้โหตัวพิเศษสู้ไม่ได้ <laughs> แม่แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่เก่งกาจพอสมควรเลยนะ อาจจะใช้เงินเยอะนิดนึงในการอัปเกรด ยังไงก็ต้องอดทนเก็บตังค์กันนิดนึงนะ มาต่อสู้กันหน่อยเพื่อน แมตช์ที่ 5,098 แม่เล่นมาเยอะขนาดนี้เลยล่ะ อย่า โอ้โห ยังจะแพ้อีก ตาสุดท้ายแล้วนะเพื่อน รีบๆแพ้สักทีสิ เฮ้ย กระทืบเจ้าหมอผีให้จมดิน เนี่ยผม โอ้โหครึ่งหลอดมานั่นแหละ โอ้โหชนะสักที ยังไม่เหมาะสมกับการต่อสู้กับตัวพิเศษ ปรืดโอ้โห level up ครับผม ตอนนี้เลเวล 632 ได้มาถึง 12 ล้านกันเลยทีเดียวนะ คราวนี้ก็โอกาสชนะ 58% มาเจ้าไก่นักเลงปะทะกับโอ้โหเจ้าไก่ขาว อย่าทำตัวไม่แมนสิเพื่อน กระทืบไก่ผู้หญิงมาไม่สนใจ ฉันเป็นนักเลง ไม่สนผู้หญิงผู้ชาย <laughs> แม่ผู้หญิงหรือเปล่าเอ่ย ขนตานี่เยอะเฉียวเตะเข้าไปหุ้ยเตะหนักเอาเรื่องอยู่นะมาโอ้โหเรียบร้อยครับผม แม่ถ้าเป็นตัวธรรมดานี่ พวกนี้กวาดเรียบ คราวนี้ก็มาอัปเกรดเลเวล 19 กันเถอะเพื่อน 6 ล้านกว่า จัดไป นี่เลเวล 19 ครับผมโอ้โหดูตอนนี้สิ Attack ก็ขึ้นมาที่หลัก 1 ล้านกันแล้วนะ เรียกได้ว่ามีพลัง Attack อัตราการ cri แล้วก็ Defense ที่ค่อนข้างสมดุล มาอัปเกรดทีละ โอ้โห 7 ล้านเลยล่ะ Defense เหลือเงินประมาณ 3,561 ล้านแล้วนะ ก็ยังเหลือเฟือ เพราะว่าเราเก็บมาเยอะประมาณ 6 ชั่วโมงมั้งในการเก็บเงิน เดี๋ยวเราก็ใช้ออร่าชั่วร้ายต่อสู้กันเลยเพื่อน นี่เลือด5ล้าน9โอกาสชนะคราวนี้เฮ้ย 10% ไก่นักเลงปะทะกับเจ้าซามูไรออร่าทองโอ้โหมากระทืบเจ้าซามูไรได้ไหมเอ่ยเท้ากับดาบปะทะกันเฮ้ยซามูไรโดนกระทืบโอ้โห แม่บางครั้งก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะ การชนะแบบงงๆโอ้โหโอกาสชนะ 67% เจอกับเจ้าไก่แดงครับผมโอ้โห ไก่แดงงั้นล่ะโดนกระทืบซะเถอะ อย่ากระพือปีกฟาดฟันเอาอีกเอ้ยเอาไม้จิ้มฟันทิ่มตามัน <laughs> เรียบร้อยครับผมแม่ได้เงินบานรู้สึกว่าถ้าเราฆ่าศัตรูได้ปุ๊บแล้วมัน drop แต่เหรียญทองนี่เราจะได้เงินตันที่ประมาณ2ล้านกันนะลองสู้ออนไลน์ดูสิมาเจ้าไก่นักเลงสู้ออนไลน์กันหน่อยมาแล้วจ้าโอ้โห เจอซามูไรเลเวล 20 ซะด้วยไก่นักเลงปะทะซามูไรโอ้โห เราจะสู้ไหวหรือเปล่าเอ่ยแม่น่าจะไม่ไหวนะเพื่อน สวัสดีโอ้ยนักเลงทักทายก่อน โดนฟันแน่นอนยา ลดเลือดได้นิดเดียว แม่ซามูไรตรงออนไลน์นี่คนละชั้นกับเมื่อกี้เลยนะ เดี๋ยวตานี้เสร็จปุ๊บ เราก็มาอัปเกรดขั้นสุดท้ายกันเลยละกัน ไก่นักเลงปะทะกับโอ้โหเจ้าลูกเจี๊ยบเลเวล3มาเลยจ้าไก่นักเลงปะทะกับลูกเจี๊ยบซุปเปอร์ไซย่านักเลงกระทืบเด็กย่า พลังโอ้ยส้นเท้าเอาไปกิน แม่ยังกระจอกอยู่นะ อัปเกรดเลเวลสุดท้าย 6 ล้านกว่าครับผม จัดไป นี่โอ้โหมี HP ที่8ล้าน8 Attack ล้าน6 Defense ก็ล้าน5เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มี HP ค่อนข้างจะเยอะมากมายกันเลยนะ จากเงินทั้งหมดประมาณ 3,750 กว่าล้าน เหลือเงินประมาณตอนนี้ 3,457 น่าจะใช้เงินในการอัปเกรดเจ้านี่ประมาณ 300 ล้านกันนะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เจ้านักเลงออร่าขั้นสุด สู้ด่านธรรมดาดูก่อนสิ โอกาส 66% ไก่นักเลงปะทะกับเจ้าไก่โอ้โหขนทอง เอาไม้จิ้มฟันทิ่มตามัน เฮ้ยขี้โกงโอ้โหเกือบครึ่งหลอด เดี๋ยวผมตัวของเรานั้นเลือดโคตรเยอะ นี่ โอ้โหมันเตะแรงไอ้นี่ เดี๋ยวก่อน เอ้า อะไรวะเนี่ย ไอ้ไก่ทอง แพ้ได้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เป็นตัวที่ระดับ โอ้โห ระดับ 2 อย่างนั้นเหรอ ใช้เงินในการอัปเกรดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้โห 2,500 เอง แล้วเราแพ้ได้ยังไงวะเนี่ย บางครั้งก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วนะ แต่ถ้าจะให้เทียบเจ้าไก่นักเลงกับเจ้าบอลจริงนี่ รู้สึกว่าเจ้าบอลจริงจะมีความเก่งกาจที่มากกว่านะ คิถึง 90% แถม Attack ยังแรงด้วย ถ้าใครอยากจะเห็นเจ้าไก่มีหนวดบอลจริงตัวนี้อัปเกรดก็สามารถบอกกันได้เลยนะ ค่อยๆอัปเกรดกันไปแต่ละตัว สู้ใหม่หน่อยสิ เฮ้ย เมื่อกี้นี้ฉันอ่อนให้ตายซะเถอะเสมอกันอีก โอ้โหมันตีครึ่งหลอด ไอ้นักเลงทำตัวดีๆหน่อย อุ้ยจะตายแล้วเพื่อน อย่าให้มันขี้บ่อย โอ้โหตาย ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าเจ้านักเลงนี่ จะพ่ายแพ้ไปได้ ตอนนี้เลือดมันก็ลดลงมานิดหนึ่งแล้ว เหลือ5,200,000 แม่น่าอับอายจริงๆ อย่า กระทืบมันให้มันแบบนี้สิ เดี๋ยวผมตีต่อ ตายซะ เฮ้ยอยากจะกระทืบซ้ำจริงๆทำให้เสียเวลาในการเล่น เดี๋ยวตอนนี้เราไปสู้ออนไลน์กันก่อนละกันเฮ้ยเจ้านักเลงเจอกับไก่เจ้าสาวเลเวล19โอ้โห นักเลงประทะเจ้าสาวเฮ้ยไม่เป็นไรฉันรักเธอ แฟนของเราหรือเปล่า <laughs> อย่าทำร้ายกันเลยเพื่อนอย่าเตะเจ้าสาวสลบหรือเปล่าโอ้ยครึ่งหลอดทะเลาะกันตบตี โอ้โหแล้วก็มามองอีกนะ แม่ทำตัวแบบว่าแย่จริงๆเจ้านักเลงโอ้โห เจ้าไก่นักเลงเจอกับเจ้าไก่โพนี่เลเวล20เท่ากัน มาไก่นักเลงปะทะไก่โพนี่โอ้โหเลเวลเท่ากันซะด้วยได้วัดฝีมือกันละทีนี้มาปะทะกัน กระทืบครับผมเฮ้ยใครจะอยู่ใครจะไปโอ้โหครึ่งหลอดเอาละคราวนี้ก็โอ้โหดูสิเฮ้ยเรียกได้ว่าไก่นักเลงเป็นฝ่ายชนะครับผมโอ้โห ขนาดนั้นเลยนะเฮ้ยได้เงิน5ล้านเลยเหรอขออย่าเจอพวกไก่สายฟ้าหรือว่าไก่ที่โหดๆเลเวล20เลยนะมาไก่เจ้าสาวเลเวล20โอ้โห แม่วัดฝีมือของจริงเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะคนสวยเจ้านักเลงกระทืบเจ้าสาวครับผมโอ้โหน่าสงสารจริงๆใครจะโดนเอ่ยโอ้โหตีไปก่อนมาเจ้าสาวโคตรโคตรตีแรงเฮ้ยโอ้โหเจ้าสาวสู้ไม่ได้เฮ้ยไก่นักเลงปะทะไก่ซุปเปอร์ไซย่าเลเวล20มาเจ้านักเลงปะทะไซย่าจะกระทืบเด็กหรือว่าโดนเด็กกระทืบแม่ยังไงเอ่ยย่านักเลงปะทะหมัด ตายครับผม เศษซากก็ไม่มีเหลือโอ้โหหัวเราะเยาะซะด้วยนะเจอกับเจ้าไก่คอเขียวเลเวล20มาปะทะกันแบบออนไลน์นี่แหละจะได้วัดฝีมือที่แท้จริงสวัสดีเพื่อน ได้ข่าวว่านายก็เจ๋งดีนี่ต่อสู้กันหน่อยสิอย่า ดูสิพลังจู่โจมโอ้โห เฮ้ยอย่างแรงครับผมแม่อีกนิดเดียวจะตาย สรุปแล้วไก่คอเขียวสู้ไม่ได้เลยนะไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์เล่นไปแป๊บๆก็ได้มา15ล้านกันแล้วอุ้ยเจ้าไก่นักเลงกับเจ้าไร้ขนมาเจ้าไก่นักเลงปะทะกับโอ้โหเจ้าไร้ขนนายขนหายไปไหนหมดนะเพื่อนล้อเลียนฉันเหรอเดี๋ยวกระทืบซะเลยเฮ้ยยังไงอย่า เตะไปครับผมเฮ้ยโอ้โหทีเดียวเนื้อกระจุยแม่พอเจอคนที่อ่อนกว่านี่ก็ทำเก่าได้เลยนะเจ้าไก่นักเลงโอ้โห เจอกับเจ้าไก่ดำเลเวล19นี่เดินมาอย่างห้าวหาญเดินกระดกคอมาเลยเพื่อน <laughs> วัดพลังออร่ากันหน่อยอย่า โดนสิเพื่อนโอ้โหแทบไม่ได้แตะอะไรตัวเราโอ้โหเจอกับเจ้าไก่ซามูไรแต่ว่าเป็นเลเวล19จะมีลุ้นไหมนะโอ้โห attack คนละขั้นนี่เจ้าไก่นักเลงเจอกับเจ้าไก่ซามูไรความชั่วร้ายเป็นตัวที่มีฝีมือทั้งคู่จ้าโอ้โห เฮ้ยอย่าไปวัดกับมันคนละชั้นบอกแล้วนี่เลเวล19นะ20ยิ่งไม่ต้องพูดถึงโอ้โหนี่แหละคู่ต่อสู้ที่น่าจะสมน้ำสมเนื้อกันอยู่มาเจ้านักเลงกับเจ้าไก่แผงคอสิงโต เราเจอกันบ่อยเหลือเกินนักเลงว่าตัวใหญ่แล้วเจ้าสิงโตตัวใหญ่กว่าอีกอย่า โอ้โห แม่ นายก็ กลับบ้านเก่าไปซะเถอะสู้ไม่ได้จริงๆโอ้โห เจอคนไทยครับผมเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบเลเวล18มาไก่นักเลงปะทะโอ้โหซุปเปอร์ไซย่าคนไทยสวัสดีลูกเจี๊ยบคนไทยเราจะสู้ได้ไหมเอ่ยอย่า แลกหมัดกันหน่อยโอ้ ย ลาก่อนนะเรียกได้ว่าโอ้โหเลเวล18นี่โคตรขยันเล่นเลยนะตานี้ก็เป็นตาสุดท้ายละกันไก่นักเลงปะทะกับนักเลงแม่แต่ว่าเราเก๋ากว่าเยอะดูแค่ออร่าก็พอละเพื่อนอย่ากระทืบ <laughs> นี่แหละคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็เป็นแบบว่า part ที่มาอัปเกรดเจ้าไก่นักเลงขำๆแล้วกันนะใครที่อยากจะดูเจ้าตัวไหนกันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเดี๋ยวจะรีบมาต่อตอนหน้ากันให้รับชมอย่างแน่นอนอยากดูตัวอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ